ขัดอยู่บ้างนะครับก็จะไปช่วยกันทำให้เรียบร้อยครับ
มีอะไรติดขัดบ้างคะเท่าที่ดู
ไม่มีอ่ะเรียบร้อยดีทุกอย่าง ก็ทาง สำนักงานเขาก็ได้ปรึกษากับเลขาตลอดนะส่วนผมเนี่ยผม ลาออกแล้วก็ไม่ได้เป็นกรรมการแล้ว มีแต่แค่ความห่วงใย
และได้ฝากอะไรในห้องประชุมบ้างไหมคะเพราะว่า
ไม่มีอะครับเพราะประชาธิปัตย์ดำเนินการ ปกติอยู่แล้ว นะการเลือกตั้ง การประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมว่า ทำจนชำนาญแล้วครับให้แล้วก็3 รอบนะ
คราวนี้ค่ะ
อันนี้ <laughs> ส่วนตัวนะ ผมอยากให้รอบเดียวจบเลยนะครับพรรคจะได้ขับเคลื่อนนะ
เชื่อว่าจะรอบเดียวจบไหมคะ
ผมว่า2 อย่างที่ผมเคยพูดนะไม่มีใครรู้ อนาคตกับใจคน แล้วผมก็เจอมาแล้วไม่รู้จริงๆ
ได้พูดคุยกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบ้างหรือยังครับ
ยังเลยครับท่านหัวหน้าวิสิทธิ์ท่านไปประเทศจีนนะครับ ก็คงจะต้องได้คุยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลยนะท่าน รอให้ท่านกลับมาก่อนแล้วกันครับ
ในส่วนของท่านเฉลิมชัยเองนี่ จะสนับสนุนท่านอภิสิทธิ์
ก็ เอางี้ผมขอคุยก่อนแล้วก็พร้อมที่จะ ให้ ใครก็ได้มีความตั้งใจเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับผมเรียนยืนยันนะครับว่าไม่มีอคติ ท่านเลขาชายเดดิตก็เช่นเดียวกัน นะครับผมยืนยันแทนด้วยไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะผมยืนยันว่า เราสองคนไม่รับตำแหน่งอยู่แล้วครับไม่แข่งหรอกครับนะครับที่จะได้ชัดนะเวลาคนเอาไปคิดเองแล้วไปเขียนเนี่ย มันไม่ตรงพอมันไม่ตรงปุ๊บเนี่ยสังคมสับสนครับ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ในพรรคก็ยังไม่ได้แตกแยกเหมือนที่เป็นข่าวใช่ไหมคะว่าหลังไมค์
ไม่มีหรอกครับผมเป็นคนรอมชอมที่สุดนะครับ ไม่มีฮะ ครับ
ก็เห็นว่าจะมีข่าวย้ายพรรค
ใครเอ่ย
ท่านเลขาหัวหน้าและเลขา
<laughs> ผมบอกอย่างนี้ว่าวันนี้ข่าวก็คือข่าวนะ ผมเองเนี่ยผมไปที่เมืองตรังมา แล้วก็มีการพูดคุย กับท่านสมชายนะครับที่ ผมเคารพรักแล้วก็มีการวิเคราะห์การเมือง ครับ ในหลายประเด็นแต่ว่าวิเคราะห์ในส่วนของประชาธิปัตย์กับภาคใต้นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ของผมผมก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์ ในฐานะที่ผมอยู่ในวงการเมืองมา 20-30 ปี นะฮะสถานการณ์การเมือง ส่วนการที่กน.หรือท่านสมชายโลกสถาพรวิพิธนะครับ ท่านจะเอาคำวิเคราะห์ของผมไปฟันธงนะผมว่าก็เหมือนกับ เหมือนกับผู้จัดรายการทั่วไปครับนะวิเคราะห์อย่างนี้แล้วท่านก็ฟันธงว่าควรจะเป็นอย่างนี้แต่ผมเรียนเลยนะครับว่า เป็นการวิเคราะห์ของผม การฟันธงของผมทุกอย่างเนี่ยยังไม่มีอยู่ในความรู้สึก ยังไม่อยู่ในความนึกคิดทั้งหมดนะครับจนกว่าผมเนี่ยจะได้คุยกับสสของพรรคให้ครบ คุยกับคนที่จะมา สานงานต่อตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ได้หัวหน้าพรรคได้กรรมการบริหารพรรคเรียบร้อยนะครับหลัง18นั่นแหละครับผมถึงจะเริ่มต้นคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง นะช่วงนี้เนี่ยขอพักสักนิดนึง
หลัง 18นี่คือ
นะครับ ให้เห็นแล้วหน้าผมสดใสขึ้นเยอะ
หลัง18นี่คือคิดว่าจะไปต่อหรือจะวางมือหรือจะไปอยู่พรรคไหนใช่ไหมคะ
พ
หรือยังัไง
กก่อนนะพักช่วงนี้ก่อนสักเดือนหนึ่ง เอาว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หลัง18เนี่ยผมจะต้องใช้เวลานะคิด นะครับ เอาว่าทุกอย่างที่ผมทำคือผมยังห่วงน้องๆนะครับนี่คือตัวผมนะใครจะว่าโบราณก็โบราณนะ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนเนี่ยตัวตนผมตัวจริงๆเลย ยังมีครับคำนี้ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ยังมีอยู่ในประเทศไทย
หลัง18นี่การไปต่อกับพรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสมากแค่ไหนคะ
ผมบอกแล้วนะไม่มีใครรู้สองอย่างอนาคตกับใจคนเชื่อผมนะผมฝากไปเลยฮะ ไม่มีใครรู้อยู่สองเรื่องจริงๆ นะครับ
แสดงว่าสัปดาห์หน้านี่ก็จะนัดคุยกับคุณพิสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ก็มีโอกาสต้องคุยกันอยู่แล้วผมกับท่านอภิสิทธิ์ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องคุยกันเพราะว่าผมก็อยากให้พรรคเนี่ยมีกรรมการบริหารแล้วก็ขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นข่าวต่างๆทั้งหมดนะครับผมบอกนักวิเคราะห์ทั้งหมดเลยว่าวันนี้เนี่ยท่านวิเคราะห์ไปเนี่ยมันยังไม่ใช่ นะครับความจริงเนี่ยมันหนีไม่พ้นหรอกนะครับถ้ามันเป็นความจริงมันก็ต้องเป็นแต่ถ้ามันไม่ใช่วิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่สนุกครับได้แค่มันในอารมณ์บ้างอะไรแค่นั้น แต่ว่าจริงๆก็รอข้อเท็จจริงเลยดีกว่านะสังคมจะได้ไม่สับสน
กับข่าวที่ออกมานะครับว่าท่านเฉลิมชัยจะไป ภูมิใจไทยหรือกล้าทำสองพรรคเนี่ยครับ
แล้วยังไง
จะไป
ก็ผมเรียนแล้วก็ว่ายังไม่ได้คิด นะ ผมเองนะครับเป็นคนที่เล่นการเมืองมีพวกพี่น้อง ผมสนิทเกือบทุกพรรคเลยครับ นะก็การพูดคุยกินข้าว มีเป็นเรื่องปกติ แต่ผมก็บอกทุกคนแล้วครับว่าการตัดสินใจทางการเมืองผมนะอยู่บนความรับผิดชอบอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ หนึ่งผมจะต้องให้พรรคเนี่ยประชาธิปัตย์ที่ผมอยู่เนี่ยขับเคลื่อนได้ก่อน ครับผมยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่นะครับ ให้พรรคได้ขับเคลื่อนได้มีผู้นำ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากจบตรงนี้แล้วเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ผมจะคิดแต่ว่าวันนี้ให้ผมคิดนะวันนี้ยังไม่ใช่ผมว่าผมต้องรอบคอบแล้วก็ ผมก็ต้องยึดประโยชน์ของพรรคด้วยครับ
คิดในที่นี้หมายถึงว่าถ้าสมมติอยู่ก็อยู่ต่อทั้งหมดไปก็คือไปทั้งหมดแล้วก็ให้พรรคบริหารคนใหม่ไปเลยกรรมการชุดใหม่ไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
ผมว่าต้องอยู่ที่สสด้วยใช่ไหมท่านเลขา <laughs> ผมว่าไงไม่มีครับ คนอย่างผมไม่มีไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนจำไว้เลยครับแล้วก็บอกว่าที่ผมกับเลขาได้ดิอาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่เข้าใจไปงั้นแต่ถ้าคนที่รู้จักตัวตนของผม นะครับไม่มีคนที่รู้จักตัวตนของท่านเดชอิศม์ก็ไม่มีนะครับ
ไม่ทะเลาะกันไม่มีเลย
ไม่มีครับทะเลาะไปทำไมฮะ คนเราเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วจะทะเลาะกันไปทำไมครับผมไม่ชอบ การทะเลาะเบาะแว้งฮะโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ก็คิดอย่างเงี้ย มันไม่โกรธไม่โมโห
ก็จับมือไปจนถึงวันที่18หลัง18ค่อยว่ากัน
โอ้ยผมคบกันทั้งชีวิตนี่อย่าพยายามพูดอย่างนั้นผมคบกับใครผมคบทั้งชีวิตเหมือนผม สนิทอยู่กับท่านอภิสิทธิ์มาผมก็คบกับท่านอภิสิทธิ์ทั้งชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผมเลือกคบคนที่ผมอยากคบ บางคนที่ผมไม่อยากคบผมก็ไม่คบ ไม่มีอะไรไม่มีใครบังคับผมได้
ตอนนี้ก็มีใช่ไหมคนที่ไม่อยากคบ
แน่นอนชีวิตคนมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ คือชีวิตคนเนี่ยนะ มันได้แต่ปฏิเสธสังคมแต่ปฏิเสธตัวเองไม่ได้นะครับผมไม่ปฏิเสธตัวเองแล้วก็ไม่หลอกตัวเองครับ โอเคนะครับ
แล้วในส่วนของท่านเดชอิศม์นะคะเห็นว่ามีข่าวว่ามีคนติดต่อทักทามไปอยู่พรรคกล้า
กล้าทำ
ไม่มีครับกินข้าวกันธรรมดา
มีแต่พรรคเฉลิมชัย
ครับพรรคเฉลิมชัย
จบ
ผมยังอยู่กับเฉลิมชัย
พูดอย่างนี้นี่ไปตั้งพรรคใหม่หรือยังไงคะ
คุณก็คิดไปเรื่อย
คือคุณเดชอิศม์ก็ยืนยันว่ายังอยู่
ก็คือ สรุปมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะยังไม่เข้าใจคำตอบอีกแล้วว่าคิดไปเรื่อยผมบอกว่า คนยังไม่คิดเมื่อยังไม่คิดเนี่ยมันก็รอให้มันถึงเวลาก่อนแล้วกันนะครับที่เราออกมาพูดวันนี้ก็ไม่อยากให้สังคมสับสนงั้นเองนะครับ แล้วผมก็ยืนยันแล้วว่าท่านเลขาได้ดีกับผมเนี่ย เรารักกันทั้งชีวิตเราคบกันทั้งชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีหรอกครับที่คุณเอเวลบอกว่าประชาธิปัตย์ภายในแตกภายในอะไรอาจจะมีบ้างความเห็นในบางเรื่องไม่ตรงกันแต่มันไม่ใช่ จุดสำคัญในการที่จะบอกว่า ไปต่อหรือไม่ไปต่อหรือคบหรือไม่คบไม่ใช่นะ ผมว่าทุกสังคมมีครับครอบครัวนะสามีภรรยา บางทีก็ทะเลาะกันก็เยอะแต่ยิ่งทะเลาะนะลูกยิ่งดกนะครับ นะขอบคุณมากนะครับ